มันเหมือนมันแบบพลังมันเหลือเหลือ
เออ
เหลือเหลือเลยอ่ะ
แซงได้ไหมแซงได้แซงเลยส่งเลย ส่งไปเลยเดี๋ยวเราไปเบรกขาลง ส่งไปเลยเบรกขาลงพอ
รอรอ
ยาวไปเลยยาวไปเลยส่งไปเลย ส่งไปเลยร้อยเกินเกินก็ได้เบรกครับ เป็นไง
โอ้นิ่งมาก
มันล
นิ่งมาก
งแบบ
โอ้ยจับดีแล้ว
เออ
นุ่มเลย
เออ
นิ่งอ่ะ
ครับ
มันนิ่งมากอะ เมื่อวานนั้นนะออกเบรกนะมันจะออกซ้ายหน่อย
อ่า ข้างหลังไอ้นี่ไงข้างหน้ามันใหญ่ข้างหลังมันเล็กไง
ใช่ใช่มันเลยออกซ้ายหน่อยจังหวะน้อย
ข้างหลังลูกมันเล็กผ้ามันเล็กของเดิมอ่ะ นะส่งไปเลยสะพานนี้อีกทีหนึ่ง เอาขาลง
120นะครับเนี่ย
120ไปเลย 120 104 103อะไรก็ได้เบรกครับเบรก
120 นะ เอาละครับ
เป็นไงครับ
โอ้โหขนาดกดแบบ 80% เลยนะ
นะเบากว่าเดิมเยอะ
ใช่เบา
อย่าลืมเรื่อยเลย
นุ่มมากอ่ะมันนุ่มมันยืดไปเลยอ่ะ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย
โอ้ยเบสทำงานปกติ
ไม่มีอะไรนั่น สวัสดีครับเสี่ยทุกท่าน
เบสทำงานปกติเลย
สวัสดี โอเคนะ เดี๋ยวเรา
โอ้ยมันจับดีมากเลย
อันนี้ยังใหม่อยู่ นี่เพิ่งประมาณ5
ใช่
โล
<laughs> เหยียบไป3 ทีแล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราซ้ายตรงนี้ ซ้ายตรงนี้เดี๋ยวยูเทิร์น อยู่ตรงแถวๆเนี้ยโอเคเนี่ย
อ๋อเลยไปก่อนเนาะ
เนี่ยตรงเนี้ย work มันกว้างดิพอ โอเคเนี่ยตรงเนี้ย
กลับตรงนี้เนาะ
ตรงเนี้ย สวัสดีทุกท่านครับเข้ามาแล้วขอกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยสวัสดีเสี่ยจิรวัฒน์เสี่ยณรงค์ เสี่ยเลอสัน เสี่ยเอกวิทย์เสี่ยวัฒนศักดิ์ เสี่ยตาย
ขอลองอีกทีนะครับ
เอาเลยครับเอาเต็มเหนียวเลยตอนไหนก็ได้
โอ้ ABS ทำงานปกติ
เสี่ย ยอดทวนทองเอางี้แล้วกันเสี่ยเอ็ดดี้
นิ่งๆเลย
เสี่ย สุภกิจเสี่ย ประดิษฐ์เสี่ยชัย ชัดชัยเสี่ยดี สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเสี่ย วิลันเสี่ย คิดดี สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เสี่ยเลอ สันเสี่ยเอส
โอ้มันโดดดีจังเลย
เสี่ยอาร์มเสี่ยเลอสันครับ
กดแบบว่า
ไม่ให้เห็นหน้าเนี่ย
ใช้แรงไม่ต้องเยอะเลยอ่ะ
ขอเสียงอย่างเดียวก็ได้ไม่ให้เห็นหน้าไม่อยากออกสื่อ
<laughs>
<laughs> เอาเลยฮะเบรกขาลงนั่นแหละขาขึ้นมันเด็กๆ
ใช่ไหมต้องเอาขาลง
<laughs> เอาขาลงเนี่ย
โอ้แต่มันเหมือนมันนุ่มมาก
ครับ มันเป็นชุดนี้เป็น คาเยน 18Z จาน NEXZTER ลายเขาจะดูไอ้นั่นหน่อยเพราะมันเป็นลายของโปรเจกต์มิวเขา เป็นไง
นิ่งมากครับ นุ่มนุ่มนิ่ง
ครับ แล้วก็
ของเดิมมันจะหน้าทิ่มๆหน่อย
ไอ้ที่ทิ่มนี่เพราะว่ามันยังไอ้นั่นอยู่
ใช่
แต่ของเดิมน่าจะทิ่มกว่านี้
ใช่ของเดิมหน้ามันทิ่มไงเทียบกับของเดิมที่ใช้อยู่
ของเดิมทิ่มกว่านี้เยอะ
ทิ่ม มันก็อยู่แต่มันทิ่มแบบกระชาก
คือเบรกของเดิมที่เขาให้มาดิสหลังมันปั๊มมันเล็กไงลูกผ้ามันเล็ก
วันนั้นรถตัดหน้าลูกโรมันกิ้งมาอยู่ข้างล่างเลย
เลย
<laughs> ก็เลย
เบรกเนี่ยนะเราไม่รู้ไม่มีอะไรรู้เลยว่าข้างหน้าเขาจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
โอ้โหนุ่มมาก อย่างนี้ต้องเผื่อข้างหลังด้วยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
สวัสดีครับ
โหนุ่มมากเลยเหลือๆเลยอ่ะ
สวัสดีครับเสี่ยสกล
2 ตัน
เสี่ยวิชัยเสี่ยวิบูลย์ เสี่ยกฤษณพงศ์ คันนี้ ของเดิมเป็นไอ้ดิสเล็กๆที่ท่านใฝ่ฝันนั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่เป็นที่เป็นไอ้ดิสฟอร์จูเนอร์ TRD ตัวปัจจุบันนี้แหละ ลูกมันเล็กตัวนั้นไอ้ของเดิมมันก็ ดีกว่าดำหน่อยนึง
อันนี้เราก็เจียจานได้ปกตินะครับเจีย
จะได้
ปกติ
ก็ไม่เป็นไรก็มาให้ผมดูแลไง
ได้ได้
20,000 กิโล มาเช็คครั้งหนึ่งฟรีไม่มีค่าแรงดูแลกันตลอดไป
ครับ
โชว์หน่อยไม่ดีเหรอ โชว์ไม่ได้เหรอ
พอแล้วรถเยอะครับ
<laughs>
นี่มันทางแยกด้วย
แหมเจ้าของรถรูปหล่อด้วยนะ แต่บอกว่าไม่อยากออกสื่อ สวัสดีครับเสี่ยสุพจน์
โอ้ระยะเบรก เหลือๆสั้นกว่าเดิมเยอะ
เป็นไงฮะระยะเบรกเอา ครับ
ดีกว่าเดิมแบบ 100% อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
100% ของเก่า
มันเปลี่ยนไปเลยนะ
ครับมันนุ่มอ่ะมันนุ่มแบบมันเหลือๆอ่ะ
ครับ
เรารู้เราขับรถอยู่เรารู้อ่ะ
ครับ คือ ไม่ผิดหวังนะ
โอ้สุดยอดครับ
ไม่ผิดหวัง สมกับที่รอ นานหน่อย เพราะว่า ต้องเคลียร์กับ
เดี๋ยวคนจ่ายตังค์อยู่
คนจ่ายตังค์ <laughs> สวัสดีครับเสี่ยพานุเดชเสี่ยมนูนเสี่ย เกชร
ถูกกับกระเป๋าหลุยอะ
ถูกกับหลุยฮะอันนี้ถูกกับหลุย
ถูกกับหลุย หลุย
หลุยนี่หิ้วคนเดียวด้วยนะ
หลุยบางใบนี่
หลุยนี่หิ้วคนเดียวนะถ้าไปตลาดนัดไม่มีใครรู้จัก <laughs> ไปเซ็นทรัลนี่อาจจะมีคนรู้จักบ้าง
ครับ
แต่ถ้าเบรกนี่ได้ใช้ทั้งครอบครัวหลุยนี่ซอถือคนเดียวเอง
โอ้นุ่มๆเหลือๆ
เป็นไงฮะ มันนุ่มนวลแต่หนักแน่น
แล้วเราก็เผื่อข้างหลังหน่อย
ตอนนี้ เมื่อก่อนนี้เราเห็นคันหน้าเขากำลังจะแตะเบรกนี่เรา ใจหายไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง เพราะมันยังมีดิสสี่ล้อมาช่วยหน่อย แต่ตอนนี้นี่ พอคันหน้าเขาแตะเบรกนี่เรามองกระจกซ้ายขวาไว้ก่อนแล้วว่าใครจะมาทิ่มตูดไหม <laughs> ไอเรามันอยู่แล้วอ่ะ สวัสดีครับเสี่ย เล็ก
เหลือ
เสี่ยเคนแล้วกันเสี่ยเคน เสี่ยเล็กเสี่ย ใจแอน เสี่ยนิพนธ์สวัสดีครับเสี่ยพอม เสี่ยปอม เสี่ยกันเสี่ยนาทีสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูกันแล้วคันนี้สวยชอบมากเลย สวัสดีครับเสี่ยตี
ข้างหน้าข้างหลังครับป๋า
เสี่ยสมชายครับเอา
ข้างหน้าเลยนะ
ข้างหน้านี้ก็ได้จอดเรียบพื้นที่เนี่ยแหละ หรือว่าไงหรือจะเข้าไปก็ได้
ก็ได้ครับ
โอเค ตรงนี้ก็ได้
โอ้นุ่มๆนุ่มๆเนียนๆ
นะ บอกฟิลหน่อยได้ไหมบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหม
<laughs> นุ่มๆครับเนียนๆคุ้มแน่นอนครับ
นุ่ม นุ่มนวลแต่หนักแน่น
ครับ
เป็น TRD ฮะ A4 เปลี่ยนล้อมาแล้ว จานเป็น NEXZTER คาเยน 18Z แล้วก็ ผ้าเบรกก็ NEXZTER ยังไม่หมดเลยฮะเลกเตอร์ เมื่อกี้มีเพื่อนถามไว้ฮะว่าอะไรนะชุดนี้เท่าไหร่ อยู่ที่ว่าใส่รถอะไรฮะถ้าใส่เป็นพวกรถเดิมหน้าดิสหลังดำก็145,000ครับ แบบนี้เลยฮะ งานเป็นคัสตอมเลย ไม่ซ้ำซากซ้ำใคร ครับขอบพระคุณทุกท่านฮะที่รับชม ขอบพระคุณครับยังไงดูย้อนหลังเอานะฮะ ขอบพระคุณ